สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตในภาครัฐ หรือสำนักงานปปท.ได้จัดทำหลักสูตรเสริมสร้างธรรมาภิบาลต่อต้านการทุจริตขึ้น เพื่อเป็นเครื่องมือในการเสริมสร้างองค์ความรู้ความเข้าใจให้แก่บุคลากรในหน่วยงานภาครัฐ ให้สามารถนำความรู้ที่ได้รับไปใช้ในการป้องกันการทุจริตในชุมชน ในหน่วยงานที่ตนรับผิดชอบได้อย่างแท้จริง และเป็นรูปธรรมมากยิ่งขึ้น รวมทั้งการสร้างการรับรู้เกี่ยวกับการทุจริตและประพฤติมิชอบให้มีความกว้างขวางมากขึ้น โดยการยกระดับวิธีคิด หรือวิธีการทำงานของหน่วยงานของรัฐ ให้มีวัฒนธรรมธรรมาภิบาล และต่อต้านการทุจริต ประกอบด้วย 5 วิชาดังนี้ วิชาที่ 1 ดัชนีภาพลักษณ์การคอร์รัปชันหรือ CPI วิชาที่ 2 กระบวนทัศน์หลักธรรมาภิบาลเพื่อการป้องกันการทุจริต วิชาที่ 3 ความรู้เกี่ยวกับการประเมินคุณธรรมความโปร่งใส ในการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐ วิชาที่ 4 นวัตกรรมการจัดการเพื่อป้องกันการทุจริตภายในหน่วยงาน และวิชาที่ 5 กฎหมายอาญาว่าด้วยเรื่องความผิดต่อตำแหน่งหน้าที่ราชการ สำหรับวิธีการเข้าเรียน เริ่มต้นให้ทำ Pre-test เพื่อวัดความเข้าใจก่อน ดาวน์โหลดอีบุ๊กเพื่อประกอบการเรียน จากนั้นเรียนให้ครบตามลำดับทั้ง 5 วิชา แล้วทำแบบประเมินความพึงพอใจ จากนั้นทำแบบทดสอบ Post-test จำนวน 20 ข้อ โดยต้องทำได้อย่างน้อย 16 ข้อ จึงจะถือว่าผ่านหลักสูตร เมื่อผ่านแล้ว ท่านสามารถโหลดรับใบเกียรติบัตรผ่านระบบได้